ปิดฉากซัมเมอร์อันร้อนแรงกันไปอย่างสวยงามแล้วนะครับสำหรับเหล่าบรรดาอนิเมะที่อยู่กับเรามาตลอด 3 เดือนที่มีอนิเมะสนุกๆมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะสุดกาวจากผู้แต่ง Aho Girl อย่างจะคนไหนก็แฟนสาวที่เข้ามาสร้างสีสันให้เราได้ชมกันอย่างสนุกสนาน ถึงแม้บางคนเนี่ยจะรู้สึกปวดหัวมากกว่าสนุกก็เถอะนะ และถ้าหากพูดถึงซัมเมอร์แล้วอนิเมะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อไทยสุดแปลกที่ใครได้ฟังแล้วเนี่ยก็ต้องร้องว่าหา อย่างเรื่องนักสืบตายแล้วอนิเมะของเหล่าซิมทั้งหลายที่บอกได้เลยนะครับว่า 99.99% ของคนที่มาดูเรื่องนี้ มาเพราะคาแรคเตอร์สุดโมเอะล้วนๆอย่างน้องโอริกามิ
ไม่เอาพูดถึงโอริกามิได้ไงเหมือนกันตรงไหนเลิกเล่นมุกนี้ได้แล้วไอ้นั่นรำคาญแม่ปองมันเหมือนกันตรงไหนวะ
แล้ว มันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ ทายซิตัวละครที่อยู่ใต้เงานี้คือใครกันเอ่ย เชียซ่า
เซียเตอร์
เฉลย โอริกามิ
โอ้ fuck
นั่นละฮะท่านผู้ชม ถึงซัมเมอร์มันจะสนุกมากแค่ไหนนะครับ แต่ก็ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลา คราวนี้ก็ได้เวลาของอนิเมะหน้าใหม่ประจำซีซั่น 4 ที่จะเข้ามารับไม้ต่อในการสร้างความสนุกและความบันเทิงให้กับนักดูอนิเมะอย่างเราๆ เอาละหากทุกท่านพร้อมแล้ว นี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วของปี 2021 นี้เช่นกัน ขอเชิญทุกท่านพบกับ 10 อันดับอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่น 4 จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปชมพร้อมๆกันเลย
お父さんはきっと今が俺たち親子の旅立ちの時。俺はお前と一緒に行く。
そのまま駆け抜けろ。全力だ。私は諦めない。
俺はガガンバーだ。
あの景色を確かめるため、私はマーカーになるんだ。
อันดับที่ 10 ได้แก่ซาคุกัง ผลิตโดยสตูดิโอ Satellite อีกครั้งนะครับกับอนิเมะที่ได้คนไทยไปร้องเพลงประกอบให้อย่างไมดาริน ซึ่งแม่นางผู้นี้เนี่ยก็เคยฝากผลงานกับอนิเมะมาแล้วถึง 2 เรื่องด้วยกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะไม่ขอลงลึกนะครับว่าเธอเนี่ยไปร้องกับเรื่องอะไรมาบ้าง เอาเป็นว่าไปหาดูเอาเองละกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึง original อนิเมะที่เป็นโปรเจกต์แรกนะครับจากโปรเจกต์อนิมาซึ่งซาคุกังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของโลกใต้ดินนะครับที่เกิดจากการรวมหลายๆอย่างเอาไว้ด้วยกันนะครับซึ่งเมืองบนโลกนี้เนี่ยก็จะเรียกกันว่าโคโลนีนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาวงกตที่ถูกปกครองด้วยเหล่าไคจูที่สุดแสนจะอันตราย โดยเรื่องนี้นะครับจะโฟกัสไปที่คู่หูคุณพ่อสุดห่วยนะครับอย่างกากัมบ้าและคุณลูกสาวสุดอัจฉริยะอย่างเมเมมปุ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีเป้าหมายที่อยากจะออกจากโคโลนีที่แสนปลอดภัยแห่งนี้ ไปพร้อมกับบิ๊กโทนี่หุ่นยนต์คู่ใจเพื่อเผชิญหน้าเข้าสู่เขาวงกตที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะมีการผจญภัยแบบไหนรอพวกเขาอยู่สำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้นะครับก็รอชมกันให้ได้ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2021 นี้ บอกได้เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียว
最初は地獄に落ちたのかと思った。どうしようもなく曖昧な生き方を終えて、地獄に落ちて罰せられて、でも違った。罰なんかじゃない。これはきっと恩寵だ。今度こそ、今度こそ僕は生きるんだ。この世界で生きるんだ。僕はちゃんと生きて、そして死ぬ。最果てのパラディン、2021年10月放送開始。お久しぶりです、灯火の神様。
อันดับที่ 9 ได้แก่ไซฮาเตโนพาลาดิน ผลิตโดย Children Playground Entertainment ต้นฉบับก็มีมาจาก light novel นะครับ ไหนใครชอบแนวแฟนตาซีบ้างยกมือขึ้นหน่อย อันดับที่ 9 ของเราในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอนิเมะที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าสนใจ อย่างไซฮาเตโนพาลาดิน ที่เรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงวิว เด็กชายจากดินแดนอันห่างไกลจากหมู่บ้านของมนุษย์นะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูโดยเหล่าโครงกระดูกที่มีหัวใจอย่างบลัด แมรี่และกัส ที่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะได้รับการเลี้ยงดูและสั่งสอนมาอย่างดี แต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งวิวก็เริ่มสงสัยว่าตัวเองนั้นเป็นใคร รวมไปถึงพวกเขาเนี่ยทำไมถึงไม่มีวันตาย นั่นเองนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้วิวเนี่ยต้องเรียนรู้ความรักความปรารถนาจากเทพผู้แสนใจดี รวมไปถึงความดื้อรั้นและความคลั่งจากเทพเจ้าผู้แสนชั่วร้าย เมื่อเขาได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว นั่นเองจึงเป็นก้าวแรกนะครับที่ทำให้เขาได้กลายเป็นยอดอัศวิน ส่วนเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ไปติดตามชมกันให้ได้ในวันที่ 9 ตุลาคมนี้
五十嵐オース。
うわー、武田先輩、びっくりした。先輩がうざい。でかいし、笑い声でかいし、すぐ撫でてくるし、うざい。
อันดับที่ 8 ได้แก่เซนไปกะอุไซโคไฮโนฮานาชิ ผลิตโดยสตูดิโอโดกะโคโบต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ ก็เป็นเรื่องราวของอิการาชิ พนักงานหญิงร่างเล็กนะครับที่มักจะมีเรื่องให้รำคาญรุ่นพี่ทาเคดะอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแนวตลกชีวิตประจำวันของเหล่าพนักงานเงินเดือน ที่จะเน้นเล่าเรื่องตลกบวกกับวิถีชีวิตของพนักงานเงินเดือน ออกมาในรูปแบบอนิเมะให้พวกเราได้ชมกัน แล้วเรื่องราวสุดป่วนชวนโมโหของรุ่นน้องกับรุ่นพี่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ล่ะ
機械の手で行われる時代。それ預かっててくれないか。細胞硬化症って病気にかかったんだ。コールドスリープしなくちゃいけないんだ。
待ってるから、ずっと待ってるからね。
อันดับที่ 7 ได้แก่ World End Harem ผลิตโดยสตูดิโอโกคุมิและ Axis ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในวันที่ 8 ตุลาคมปี 2021 นี้ เอาใจเหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหลายที่รักในการเซฟข้อมูลลงข้อมือกับเรื่อง World End Harem โดยเรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงโลกอนาคตอันใกล้นี้ที่เกิดไวรัสทำให้ผู้ชายเนี่ยตายเกือบจะหมดโลก และเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ต้านทานไวรัสนี้ได้ และด้วยความที่ขาดแคลนตัวผู้นี้เองทำให้ผู้หญิงที่เหลืออยู่ต้องการที่จะสืบพันธุ์กับพระเอกของเราแหมพล็อตเรื่องแบบนี้เนี่ยฟังแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยถึงกับยิ้มเลยสิท่าเอาละสำหรับใครที่รอเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะว่ารอเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
家族はいない。友達も。生きることは辛いだけで、この先、希望も何にもない。
ในปี 2006 เราได้รู้จักอนิเมะเรื่องหนึ่งที่มาพร้อมกับสมุดโน้ตมรณะ ที่ไม่ว่าจะเขียนชื่อใครลงไปแล้ว คนคนนั้นก็จะตายภายในเวลาไม่กี่วินาทีอย่างเรื่อง Death Note The Best Anime ชิงไหวชิงพริบที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ไม่ว่าใครได้ดูแล้วต่างก็ต้องชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันของโคตรจะดี และในปีนี้ Platinum End ผลงานใหม่จากปลายปากกาผู้แต่งคนเดียวกันก็เตรียมฉายให้เราได้ชมกันแล้ว ซึ่งเนื้อเรื่องนั้นก็จะเล่าถึงคาเกฮาชิมิไรที่ต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมอันแปลกประหลาดหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากนางฟ้าตนหนึ่ง ที่ทำให้เขาต้องไปพัวพันกับการต่อสู้เพื่อคัดเลือกพระเจ้าคนต่อไป ซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาก็คือมนุษย์อีก 12 คนที่ถูกเลือกมาเหมือนกันกับเขา โดยความสามารถของนางฟ้าที่มิไรได้รับก็คือปีกของนางฟ้า ที่สามารถพาเขาไปยังสถานที่ใดก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีศรแดงที่ทำให้คนนั้นสามารถตกหลุมรักเขาได้เป็นเวลา 33 วัน และศรขาวที่สามารถปลิดชีพผู้คนด้วยศรร้อยดอกได้ แม้ว่าเขาจะมีพลังดั่งนางฟ้า แต่ทว่าเขาเองก็ต้องกลายเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ เพื่อเอาชีวิตรอดจากเกมมรณะแห่งนี้ มันจะสนุกและหักมุมแค่ไหนจะสมกับการกลับมาของสุดยอดตำนานหรือไม่ ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้
それなりに充実した日々。それなりに楽しい毎日。でも、今までずっと生きてる実感が持てなかった。あの青い絵を描くまでは。俺の心臓は今、動き出したみたいだ。
อันดับที่ 5 ได้แก่ Blue Period ศิลปะ งานฝีมือที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรืออายุเท่าไหร่ ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ในแบบของตัวเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะพาคุณมาทำความรู้จักกับศิลปะให้มากขึ้นไปอีก กับผลงานใหม่จากสตูดิโอ Seven Arcs ที่มีต้นฉบับมาจากมังงะ อย่างเรื่องรถพ่อมึงไง เอาใหม่เอาใหม่ กับเรื่อง Blue Period เรื่องราวของยางูจิยาโทระเด็กหนุ่มเกเรที่ผลการเรียนดี แต่ดันพบว่าตัวเองนั้นหลงใหลในงานศิลปะในช่วงมัธยมปลายปีที่ 2 ทั้งๆที่ตัวเขานั้นไม่มีทักษะด้านนี้เลย แต่ว่าใจมันก็รักงานศิลปะไปซะแล้ว นั่นเองจึงทำให้เขาตัดสินใจ ทุ่มเทกับการวาดภาพมากกว่าสิ่งอื่นใด ใครเป็นสายวาดรูป เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลมากกว่านี้ ก็อย่าลืมไปดูคลิปรู้ก่อนดูที่ช่องของเกนิเมะด้วยนะครับ ขอขายของซะหน่อย
サンマグノリア共和国国軍本部より本日の戦況をお知らせします。我が方の損害は軽微であり、人的損害は皆無。
อันดับที่ 4 ได้แก่ X6 Season 2 การกลับมาของภาคต่อที่หลายคนนั้นรอคอย ซึ่งในภาคนี้ก็ยังคงอยู่ภายใต้การผลิตจากสตูดิโอเจ้าเก่าเจ้าเดิมอย่าง A1 Picture หายห่วงเรื่องคุณภาพงานกันได้เลย โดยซีซั่นที่ 2 นี้นะครับก็จะเป็นการกลับมาสานต่อเรื่องราวในภาคแรก ที่ทำเอาหลายๆ คนค้างคาใจกันมานาน และในที่สุดนี้นะครับก็จะได้ดูกันสักที และสำหรับวันฉายนะครับก็จะมาให้เราได้รับชมกันในวันที่ 2 ตุลาคมนี้ ใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง อันดับที่ 3 ได้แก่ Takt OP Destiny มากับ Top 3 ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่สนใจมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของอนิเมะที่จะฉายในซีซั่น Fall 2021 นี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 10 ปีของ MAPPA ที่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่ดันไป X กับสตูดิโอคุณภาพที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายในอดีต ที่คราวนี้พวกเขาก็ได้ร่วมจับมือกันรังสรรค์สุดยอดผลงานแอนิเมชันส่งท้ายปี 2021 อย่างเรื่อง Takt OP Destiny การ collabo ที่ผมมองว่าเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ อย่างค่าย Madhouse ที่ในช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็จะเน้นเล่าเรื่องแบบ slow burn ช้าๆ ค่อยๆ ไปไม่ต้องรีบ ต่างจาก MAPPA นะครับที่หลายคนเนี่ยต่างก็รู้ว่าค่ายนี้เนี่ยมักจะหั่นงานและก็สะบั้นงานขนาดไหน เรียกได้ว่าสับแหลกนะครับหั่นเนื้อเรื่องจนคนดูเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยทีเดียวทำให้ครั้งนี้พวกเขาน่าจะลดและเพิ่มในสิ่งที่แต่ละค่ายนั้นขาดให้กันและกันได้ไม่มากก็น้อย และสำหรับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับก็จะเล่าถึงอุกกาบาตสีดำที่ได้ตกลงมายังโลกมนุษย์ ซึ่งอุกกาบาตนั้นก็ได้สร้างสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกว่า D2 ขึ้นมา และทำลายบทเพลงบนโลกอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีผู้ต่อต้าน D2 อยู่นั่นก็คือ Music Art หรือใครจะอ่านว่า Music Art ก็ได้นะฮะเหล่าคนที่ใช้พลังแห่งเสียงดนตรีกำราบเหล่ามอนสเตอร์ ซึ่งพวก D2 เนี่ยมันแพ้ต่อเสียงเพลง ยิ่งเป็นเพลงที่ปราณีตมากเท่าไหร่ ยิ่งใช้ได้ดีกับพวกมันมากเท่านั้น โดยเรื่องนี้ก็น่าจะชูพวกดนตรีคลาสสิก หรือดนตรีอะไรที่มันมีการผสานกันอย่างลงตัวเอาไว้เยอะแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบในเสียงเพลง ประกอบกับเป็นแฟนอนิเมะแอคชั่นของสองค่ายนี้แล้วล่ะก็รอติดตามชมกันให้ได้ในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2021 นี้
おはようございます、古見さん。僕は知っている。古見さんがコミュ障であることを知っている。僕はそんな古見さんの友達になった。
อันดับที่ 2 ได้แก่โคมิซัง ลำดับที่ 2 นี้ขอเอาใจแฟนอนิเมะสาย love com กันหน่อยละกันนะครับในใครชอบแนวนี้คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย นี่คือเรื่องราวของโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง ที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะ และความนุ่มฟูให้กับพวกเราในซีซั่นสุดท้ายของปี 2021 นี้ โดยเรื่องราวเนี่ยจะกล่าวถึงโคมิโชโกะหญิงสาวที่พูดได้คำเดียวเลยว่า
ว่าไงวะ
งาม
โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขนาดนั้นแหละนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามหลังจากวันที่เปิดเทอมในวันแรก แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ดันเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการสื่อสารและเข้าหาคนอื่น ทำให้พระเอกของเราเนี่ยจึงต้องเสนอตัวเข้ามาช่วยโคมิในการหาเพื่อนให้ได้ 100 คนนั่นเอง เอาเป็นว่าไปติดตามชมกันได้ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ละกัน
僕は行かなきゃ。
อันดับที่ 1 ได้แก่มูโชคุเทนเซซีซั่น2 การกลับมาของอนิเมะอภิมหาดราม่าจากทั่วทุกสารทิศที่ครั้งนี้เขาก็ได้กลับมาพร้อมกับเรทใหม่นั่นก็คือเรท 17 บวก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอายุไม่ถึง ผู้ปกครองก็ควรจะได้รับคำแนะนำสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ไม่ต้องสาธยายอะไรให้มันมากความ เอาเป็นว่ารอชมกันได้ในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ปอลอถ้าเกิดว่ามีดราม่าอีกก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
水の呼吸。火の型。
และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษในวันนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแถมนั่นเองได้แก่คิเมสึโนะไยบะมากับอันดับพิเศษสุด exclusive ของเราในวันนี้นะครับที่หลายคนเนี่ยต่างก็เฝ้ารอเฝ้าคอยกันมาอย่างยาวนานกับอนิเมะที่มีฉากแอคชั่นโคตรจะดีงานภาพก็เรียกได้ว่าโนหนึ่งของแนวโชเนนในยุคนี้อย่างคิเมสึโนะไยบะที่ถึงแม้สตูดิโอเนี่ยจะมีประเด็นเกี่ยวกับการไม่จ่ายภาษีอยู่บ้างนะครับแต่ทว่าคุณภาพผลงานของค่ายนี้เนี่ยก็ไม่ได้ drop หรือว่าลดลงเลยแม้แต่น้อยซึ่งภาคต่อนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าต่อจากมังงะต้นฉบับแบบเป๊ะๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อ่านมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องมา spoil ให้คนที่เขาจะดูแต่อนิเมะฟังล่ะ คงจะไม่มีใครที่อยู่ๆเนี่ยก็อยากจะฟังข้อมูลจากคนที่เสลอมาทำอวดรู้หรอกนะ เอาเป็นว่าอ่านแล้วเนี่ยก็ shut the fuck up ไปละกัน ไปคุยกันในที่ที่เขาเปิดให้คุยละกันนะ เด็กดีเด็กดี และสำหรับวันฉายของภาค 2 นี้นะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันก็ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะฉายวันไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยมา Fall 2021 นี้กันอย่างแน่นอน ก็เป็นว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ 10 อันดับอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่น Fall ปี 2021 นี้ และนี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆนะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยอนิเมะในซีซั่น Fall นี้ก็มี 40 กว่าเรื่องเลยล่ะนะ ก็เป็นว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเองละกัน แต่ถ้าว่าก็น่าเสียดายนะครับสำหรับซีซั่น Fall นี้เนี่ยที่ตอนแรกนั้นเราเกือบจะได้ดู Date A Live ซีซั่น4กันแล้ว แต่มันก็ดันติดโลกเลื่อนไปซะก่อนทำเอาแฟนๆ Date A Live ทั่วโลกเนี่ยต่างเซ็งกันทั่วหน้านั่นเอง ก็เอาเถอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะมาช้าแต่มันก็ยังดีกว่าไม่มาล่ะนะเอาละสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากก็เช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปให้ช่อง Anime Zone กันด้วยล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้านะ ก็เป็นว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ รักน้ำรักปลารักซากุระ bye จุ๊บจุ๊บ
見渡せば一面白金の世界に一歩だけ踏み出して、いつまでも止まらないこの胸のときめきで一緒に踊ろう。君の背中であの日見つけた月が。